หมัดละเขามีไว้ต่อยและตีนไว้เตะเอาไว้ถีบตามตัว ศอกละเขามีไว้ศอกและมีหัวเข่าไว้เข่าลำตัว
ครับต้องบอกว่างานประจำปีพระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่นะครับ มีงานประจำปีกันทุกๆ ปีครับ แต่ปีนี้ดีหน่อยครับ มีการจัดมวยครับ การกุศลครับ ต้องยกให้โปรโมเตอร์ที่จัดงานในครั้งนี้ครับ คือสอบต ธนัชชาธาดาจารึกสกุลครับ ก็ได้ยืนอยู่กับเราตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ อยากให้กล่าวกับงานครั้งนี้ครับผม
เจ้าก็มีความรู้สึกว่าดีใจและภาคภูมิใจนะเจ้าตีว่า คุณป้าแสงพลอยเนี่ยคือความไว้วางใจในการจัดมวยในครั้งนี้นะเจ้า ก็ดีใจมากๆเลยเจ้า <laughs> เจ้าขอเชิญเจ้า
เขาเรียกโปรโมเตอร์
ครับ
ผู้ประกบมวยตัวเล็กพริกขี้หนูนะคะ ต้องขอบคุณพี่น้อง ชาวจังหวัดแพร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุน แม่เลี้ยงติ๊กสสสิริวัล ปราศจากศัตรูคุณสุภวรรณสุภสิริคุณพงศวัสดิ์สุภสิริ แล้วก็ทางอบจ.แพร่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณ และทางท่านพยุงเกียรติปานศิลป์นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮ และอีกหลายๆท่านนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกภาคส่วนที่มาช่วยพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวให้ ตำรวจบ้านคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็สภ.เมืองแพร่ส่วนแยกพระธาตุช่อแฮเพื่อจัดเป็นสวัสดิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจบ้านไม่มีค่าตอบแทนเราก็จัดหากัน เพื่อนำรายได้ตรงนี้ไปให้สวัสดิการค่ะ
ค่ะในนามของที่ปรึกษานายกสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่นะคะวันนี้พี่น้องจังหวัดแพร่ในงานพระธาตุช่อแฮมีความภาคภูมิใจในการจัดมวยการกุศลครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องตำรวจบ้านของเราค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน ของคุณอู๊ดบางไทรและคุณเอกบางไทรที่ได้กรุณาสนับสนุนกิจมวยในครั้งนี้สนุกสนานครับก็ทางเทศบาลตำบลช่อแฮของเราก็จะ มีเงินรายได้ก็จะนำไปสนับสนุนกิจกรรมของกู้ชีพกู้ภัยพี่น้องอปพรของเราครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับในนามของอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่นะครับได้ มาร่วมสนับสนุนการจัดการแข่งขันชกมวย งานพระธาตุช่อแฮในครั้งนี้ก็ ต้องขอชื่นชมนะครับคณะกรรมการ จัดงานนะครับโดยเฉพาะท่านแสงพลอยมุ้งทองนะครับ ซึ่งเป็นตัวโผใหญ่ในการจัดมวยในครั้งนี้ ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดแพร่นะครับให้การสนับสนุนโปรโมเตอร์ที่จัดมวยดีๆมันๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ได้ชมกันครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทั้ง ท่านแม่เลี้ยงติ๊กสิริวัลประจักษ์ตูนะครับ แล้วก็ ท่านโกปีพงศวัสดิ์สุวรรณศิริแล้วก็ท่านนายก อนุวัฒน์วงศ์วรรณแล้วก็ ป้าแสงพลอยตัวนี้แล้วก็ทีมงานผู้ท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดมวยครั้งนี้นะครับนะฮะเพื่อว่าเป็นงบประมาณในการ จะนำรายได้ส่วนนี้ไปช่วยในที่การตำรวจบ้านนะครับขอบคุณครับ
ครับงานใหญ่ๆแบบนี้จัดมวยดีๆแบบนี้ครับจะเกิดขึ้นอีกที่ไหนเมื่อไหร่ครับโปรดติดตามครับมวยรายวันสยามกีฬาทีวีทรูวิชั่น 69 จะติดตามไป ทำข่าวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูชมอีกเช่นเคยครับ ครับนี่ก็คือการยืนยันครับว่าจะจัดมวยศึกรวมน้ำใจช่วยคนพิการครับเพราะว่ามีทุกภาคส่วนครับเข้ามาร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ครับที่ขวามือผมนะครับก็คืออีกหน่วยงานหนึ่งครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตั้งสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ ร่วมกับสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยและก็ชมรมคนพิการจังหวัดแพร่ และก็นายกสมาคมสตรีจังหวัดแพร่นะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาคนพิการ โดยเฉพาะปีนี้นะครับ คนพิการของจังหวัดแพร่นะครับได้เป็นตัวแทนของพี่น้อง จังหวัดแพร่แล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประเทศไทยนะครับ ไปแข่งขันกีฬาคนพิการที่ประเทศอินโดนีเซีย ได้เหรียญทอง หลายเหรียญนะครับ ซึ่งนักกีฬาเหล่านั้นนะครับกลับมาจังหวัดแพร่บ่มีใครสนใจดูแลต่อใด สมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ โดยที่ปรึกษาของสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่คือท่านสสศิริวัฒน์ประจักษ์ศัตรู ซึ่งเป็นอดีตนายกสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ และก็ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ปัจจุบันก็คือท่านพงศวัสดิ์สุวัสดิริ แล้วก็มีผมนะครับประสงค์ชุมเชยนะครับเป็นอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ แล้วก็มีแม่เลี้ยงแสงพลอยนะครับมุ่งทองเป็นนายกสมาคมสตรีจังหวัดแพร่ซึ่งก็เป็นคนที่มีหัวใจสนับสนุนนักกีฬาอยู่แล้วก็เลยหันความสำคัญว่าในเมื่อนักกีฬาคนพิการจังหวัดแพร่ ไปสร้างชื่อเสียงให้คนเมืองแพร่ไปสร้างชื่อเสียงให้คนทั้งประเทศ เขาควรจะมี งบสนับสนุน ให้กำลังใจนักกีฬาเหล่านั้น เขาก็เลยมีมติร่วมกันนะครับโดยเฉพาะแม่เลี้ยงติ๊ก ท่านก็บอกว่าน่าจะจัดการแข่งขันกีฬาชกมวย นัดประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่คือกับ คนที่ชอบมัดมวยและก็คนที่สนับสนุนคนพิการเนี่ยได้มาช่วยกันได้มาดูกันได้มาชมกันเป็นการฟื้นฟูเป็นการสนับสนุนนักกีฬาคนพิการและก็สนับสนุนกีฬามวยไทยตัว ไปพบกันไปปะกันไปช่วยกันสนับสนุนกีฬาคนพิการเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเขาจะเข้าชมรมกีฬาคนพิการและก็สมาคมกีฬาจังหวัดแพร่เป็นเรื่องของการสนับสนุนกีฬาคนเมืองแพร่ขอเชิญชวนปล่อยน้องช่วยกันสนับสนุนเต็มที่นะครับเจอกันที่หอประชุมติริเทพโรงเรียนป่าไม้ครับขอบคุณมากครับ
อืมนี่ครับก็เป็นวงการมวยแถวเมืองแพร่
อืม ครับ ที่แพร่แป้
เมืองแพร่
สุดยอดจริงครับสุดยอดบอก
เมืองแพร่ ครับผม
ก็ที่เขาเกริ่น
ครับ
ครับ
ชื่อ คุณพงษ์สวัสดิ์สุภสิริเนี่ย
อืม
ถ้าแฟนมวยยุคประมาณสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยคงจะจำได้อะ
อย่างนี้ผมก็จำได้เนี่ย
นี่ก็คือ จำได้ก็โกปี้ไงฮะเจ้าของ
โกปี้ครับ
ครับ
ค่ายแพร่อำพลครับ
อืม
เมื่อก่อนนี้ก็โอ้โหเอามวยมา มวยเอกในค่ายคือทหารเอกแพร่อำพลนะฮะ
อืม
แล้วก็ลุงจรัสพิชิตมารเนี่ย
อ๋อ
ลุงจรัสพิชิตมารด้วยนะครับ
มวยดังเหมือนกันครับผม
เป็นลูกพี่เลยเมื่อก่อนนี้ก็โอ้โหเอามวยมาต่อยแล้วก็กับ
ครับผม
คุณป๋องลำปางเนี่ยจะสนิทกัน <laughs> นะฮะ
อืม ครับผม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมมวยที่ทางภาคเหนือครับที่เราเองก็จะส่งทีมงานไปทำสกู๊ปในหลาย ๆ พื้นที่นะครับที่บางท่านเองอาจจะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว่ามวยในต่างจังหวัดนี้เขาจัดกันอย่างไรชกกันแบบไหนบรรยากาศนี้ผมว่าต่างครับที่ภาคอีสานก็อย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
ที่ภาคเหนือก็แบบหนึ่งที่ใต้ก็แบบหนึ่งก็บรรยากาศก็น่าสนใจในแต่ละพื้นที่เลยทีเดียว
ครับผมนั่น
ครับผม
รู้สึกว่าจะมี
ก็เป็น
ตอนท้ายเมื่อกี้ปอนหนุ่ยบอกว่าเลื่อนอะไรสักอย่างนะครับ
กิจกรรมเมื่อกี้ที่บอกว่าจัดมวยนัดเนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยเป็น 30 เมษายนเนี่ยเลื่อนมาเป็นวันที่ 1 พฤษภาครับผม
ครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นภาพบรรยากาศที่นักกีฬาคนพิการนะครับ
ครับผมหาทุนช่วย
พิการไม่ว่าจะทางแขนทางเท้าทาง
อืม ขา อืม
สายตาทางอะไรเขาเล่นกีฬากันครับอย่างนี้ผมก็เลยสะท้อนนิดนึงครับอยากจะฝากถึงเยาวชนไม่ใช่อยากจะฝากถึงเยาวชนตอนนี้ยาเสพติดเยอะมาก
ทำไมผมไม่เล่น ครับ
ไม่ว่ามารูปแบบไหนครับล่าสุดดูข่าวนะ ยาแก้ปวดแก้ไอ
แก้ไข้
ก็ไปผลิต
สั่งมาเป็นเยอะแยะแล้วไม่รู้หายไปไหน
อืม
มันเป็นสารที่ว่าไป
เป็นสารตั้งต้นที่จะไปเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไปผลิตยาเสพติดได้ครับก็ถือว่าตรงนี้ต้องเข้มข้นต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับเยาวชนครับหันไปเล่นกีฬาครับดู
อืม
พี่ๆที่เขาพิการเขายังหันไปเล่นกีฬาครับนี่ครับอย่าไปใฝ่
ครับผม อืม
พูดง่ายว่าอย่าไปใฝ่ต่ำครับยาเสพติดสิ่งพวกนี้มัน
สูงเข้าไว้
เลวร้ายมันแย่มากๆเพราะฉะนั้นหันมาเล่น
ครับ ครับ
คือ
กีฬาครับ
เล่นกีฬานี่คือหมายถึงออกภาคสนามเล่นเตะฟุตบอลอะไร
อืม
ใช่ครับ
ไปนะไม่ใช่ครึ่งลูกปอปลาอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เล่นแบบคุณตัน
อันนั้นก็ไม่ดีนะครับอันนั้นผมก็ไม่แนะนำแต่ว่า
นะ
ครับ
ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงเนี่ยติดตามพวกเราครับ แล้วคุณจะไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปนะครับ
อ่า ครับผม
Facebook มวยรายวัน
ครับยังไม่ได้
บอลก็ได้นะครับถามครับเดี๋ยวผมจะจัดเต็มๆให้
ใช่ครับก็เดี๋ยวช่วงนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผมไม่มีแล้วผมแขนแทนพี่ตีลุยเลย
ใช่กองเชียร์เยอะครับเมื่อกี้ดู SMS ที่เรียกว่าแฟนทางบ้านเนี่ย
พี่ตีลุยเลย
SMS กันเข้ามานี่ก็ต้องบอกว่าก็มี หลายท่านนะครับที่ก็เห็นเหมือนกันว่าทางแสงมรกตเนี่ยแพ้ได้ไง
ไม่รู้ผม
สถาน เพชรมรกต
เพชรขอเป็นเพชรมรกตเนี่ยแพ้ได้ไงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็มาดูแล้วเป็นคู่ที่ ขาดใจกันในหลายท่าน
มันคาใจพี่ตีมากเลยพี่ตีก็คาใจมากเดี๋ยวยังไงก็จะตามข่าวมาให้ครับเดี๋ยวจากพี่ตีเดี๋ยวจะสัมภาษณ์จากปากพี่ตีเลยดีกว่าครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผมเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามมวยที่เวทีมวยราชดำเนินครับในศึกวันมิตรชัยครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการชิงแชมป์ถึง2คู่เลยทีเดียวเดี๋ยวเป็นอย่างไรไปติดตามครับ